ตอนที่207ล่อลวงผู้ใด หลงจู้ฟางขมวดคิ้วแล้วพยายามครุ่นคิดแต่ยังคิดไม่ออกหลินเว่ยเว่ยก็ส่งสัญญาณให้เขาโดยหันไปทางหนิงตงเซิง อ้อที่ท่านพูดคือร่วมมือกับร้านขายขนมและผลไม้อบหนิงจี้เพื่อเปิดตัวของหวานหลังมื้ออาหารใช่หรือไม่หลงจู้ฟางเผยสีหน้าเข้าใจออกมา หลินเว่ยเว่ยพยักหน้าแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้มใช่แค่ไม่กี่เดือนขนมร้านตระกูลหนิงก็ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงในอำเภอเป่าชิงไม่ว่าด้านรสชาติหรือรูปลักษณ์ก็ไม่เหมือนของร้านอื่นดูแถวยาวหน้าร้านเขาก็รู้แล้วถ้าหยวนเคอหลายร่วมมือกับตระกูลหนิงสองฝ่ายย่อมมีแต่ได้กับได้ ถูกต้องถ้าหยวนเคอหลายรับขนมจากร้านขายขมและผลไม้อบหนิงจี้ก็จะสามารถดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่รักขนมร้านตระกูลหนิงงอมาที่ร้านได้ การที่หยวนเคอหลายเปิดตัวของหวานหลังมื้ออาหารก็ยังสร้างชื่อเสียงให้ร้านตระกูลหนิงด้วยถ้าไม่เรียกว่ามีแต่ได้กับได้จะเรียกว่าอะไร รองเจ้าของร้านหยวนเคอหลายอดไม่ได้ที่จะกล่าวว่าน้องหนิงถ้ากูเหนียงอยากเข้ามาในวงการค้าขายหลักก็เราสองคนคงมีศัตรูตัวฉกาจเพิ่มมาอีกคนแน่นอน เหตุใดไม่เรียกหุ้นส่วนที่ดีแทนศัตรูตัวฉกาจหลินเว่ยเว่ยยิ้มมุมปากข้าไม่ได้ตั้งใจจะเข้าวงการค้าขายเพราะที่บ้านเดินบนเส้นทางเกษตรกร เป็นเกษตรกรและไม่ได้เข้ามาแย่งรายได้ของเจ้าเลยสักนิดชั่วอึดใจเดียวก็ได้เงินเข้ากระเป๋ากว่า 2,500 ตำลึงแค่ความรวดเร็วในการหาเงินนี้ก็ทำให้คนอยากเข้ามาประจบแล้ว ตอนออกมาจากหยวนเคอหลายก็เป็นเวลาดึกมากแล้วหลินเว่ยเว่ยอ้าปากหาวพลางทุบไหล่ไปด้วย จากนั้นนางก็กล่าวว่าวันนี้เหมือนไปรบกับใครมาไม่มีผิดไม่มีเวลาให้ว่างเลยสักนิด เจียงโม่หานเหลือบมองนางเรียกว่าต่อสู้อันใดกันเจ้าไปต่อสู้มาจริงๆต่างหากแถมยังเป็นมนุษย์โอสถที่ฟันแทงไม่เข้าอีกด้วยหนิงตงเซิ่งคลี่ยิ้มข้าจองโรงเตี๊ยมด้านน้าไว้แล้วเพื่อเปิดห้องให้หลินกูเหนียงและทั้งสองท่านจำนวน3ห้อง เดินไปอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว พวกหลินเว่ยเว่ยไม่ทันระวังก็กินจนแน่นท้องจึงเดินเล่นบนถนนต่ออีกสักพักหลังจากหลินเว่ยเว่ยขอบคุณหนิงตงเซิ่งแล้วก็พูดกับเจียงโม่หานว่าคุณชายหนิงคิดได้รอบคอบมากนิสัยก็ดีผู้ชายอบอุ่นใครได้เป็นสามีจะต้องมีความสุขมากแน่นอน ฝีเท้าของเจียงโม่หานหยุดเดินทันทีดวงตาจับจ้องไปที่หลังศีรษะของนางเด็กคนนี้หมายความว่าอย่างไรชอบเจ้าแซ่หนิงแล้วหรือต้องทำอย่างไรเล่าเขาในฐานะที่เขาเป็นพี่ชายของเด็กตัวแสบต้องคอยตรวจสอบให้นาง ชายแซ่หนิงมีอันใดดีดูสิดวงตาดอกท้อคู่นั้นแค่มองก็รู้ว่าโปรยเสน่ห์ไปทั่วแถมยังชอบยิ้มให้ตนดูหล่อเหลาตลอดจะล่อลวงผู้ใดอีกอย่างแม้ว่าตระกูลหนิงมียศศักดิ์แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ตระกูลพ่อค้าเจ้าแซ่หนิงก็เป็นแค่บุตรชายของอนุพัญญาให้มองอย่างไรก็ไม่คู่ควร เขารีบเดินตามไปสองก้าวเมื่อเข้าไปยืนด้านข้างหลินเว่ยเว่ยแล้วเขาก็กล่าวออกมาเบาๆเวลามองคนจะมองแค่รูปโฉมภายนอกไม่ได้บางคนดูอบอุ่นใจดีเวลาอยู่ข้างนอกแต่พอกลับบ้านแล้วระบายโทสะใส่คนในครอบครัวทุบตีภรรยาข่มเหงบุตรราวกับเป็นคนละคน ทว่ามีคนบางกลุ่มที่ภายนอกดูเข้าถึงยากแต่สลักชื่อลูกเมียไว้ที่กระดูกยอมโดนคนในครอบครัวด่าว่าตามใจชอบ ผู้ที่เขากล่าวถึงคือคนที่เคยเห็นในอดีตชาติแต่หลินเว่ยเว่ยเข้าใจผิดไปในทางอื่นนางฉีกยิ้มหวานจนตาเป็นเสี้ยวพระจันทร์จากนั้นก็ย้อนถามว่าบัณฑิตน้อยเจ้ากำลังสื่อถึงอะไร ใบหน้าของเจียงโม่หานแข็งทื่อทันทีสื่ออะไรผู้ที่อยู่นอกบ้านและในบ้านทำตัวไม่เหมือนกัน ข้าเห็นมาเยอะแล้วก็แค่อยากเตือนเจ้าไว้เท่านั้น เตือนข้าไม่จำเป็นหรอกข้าไม่ได้คิดอันใดกับเขาเสียหน่อยหลินเว่ยเว่ยยักไหล่สองมือไพล่หลังเลียนแบบท่าทางของบัณฑิตหนุ่มแล้วเดินต่อไปด้านหน้า เจียงโม่หานหมดถ้อยคำที่จะกล่าวออกมาเด็กประหลาดนี้จะมีคนแบบใดทนนางได้ชอบทำให้ผู้อื่นเป็นห่วงเก่งนักหนิงตงเซิ่งพาทั้งสามคนไปส่งที่โรงเตี๊ยมและบอกลาอย่างรู้ความทั้งสามท่านคงเหนื่อยมากแล้วรีบพักผ่อนเถิดพรุ่งนี้ข้าจะสั่งให้คนมารับพวกท่านออกนอกเมือง หลินเว่ยเว่ยก็ไม่เกรงใจคุณชายหนิงคิดได้รอบคอบมากถ้าเช่นนั้นพวกเราไม่เกรงใจท่านแล้วคุณชายหนิงราตรีสวัสดิ์ หลังกล่าวจบนางก็โบกมือให้หนิงตงเซิ่งแล้วหมุนตัวเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมทันทีเป็นเวลา2 วัน 1 คืนที่ไม่ได้อาบน้ำวันนี้ยังไปต่อสู้มาอีกตัวเหม็นจะตายอยู่แล้วรีบผสมน้ำร้อนอาบหน่อยดีกว่า คุณชายหนิงมองตามแผ่นหลังของหลินเว่ยเว่ยที่ค่อยๆหายขึ้นไปบนบันไดแล้วปากถึงจะพึมพำออกมาว่าราตรีสวัสดิ์ ถ้อยคำเมื่อครู่ของหลินเว่ยเว่ยกับเจียงโม่หานเขาพอได้ยินอยู่บ้างหลินกูเหนียงชมว่าเขาเป็นคนอบอุ่นและยังบอกว่าใครแต่งกับเขาจะต้องมีความสุขมาก นี่ทำให้หัวใจอดมีความหวังขึ้นมาไม่ได้บางทีถ้าเขามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับหลินกูเหนียงอีกหน่อยทำให้นางรู้จักตัวตนมากขึ้นก็คงมีหวังมากเรื่อย ฮ่าฮ่า แต่คำพูดประโยคไม่ได้คิดอันใดกับเขาของหลินเว่ยเว่ยเหมือนสาดน้ำเย็นใส่เขาอีกครั้งนางไม่ได้คิดว่าตัวเขาดีมากหรือแล้วเหตุใดไม่ยอมให้โอกาสกันเลย ไม่โอกาสเป็นสิ่งที่ควรไขว่คว้ามาด้วยตนเองถ้าไม่พยายามสักครั้งต้องทำให้เขาเสียใจไปชั่วชีวิตหนิงตงเซิ่งกำหมัดแน่นพลางให้กำลังใจตัวเอง พี่รองคุณชายหนิงดีต่อท่านถึงเพียงนี้เขาคงไม่ได้คิดอันใดหรอกกระมังยิ่งคิดหลินจือเหยียนก็ยิ่งรู้สึกว่าผิดปกติเหตุใดเขาจึงรู้สึกว่าหนิงตงเซิ่งขยันเอาใจพี่รองมากเกินจำเป็น หลินเว่ยเว่ยหันไปเขกศีรษะน้องชายเขาต้องคิดอยู่แล้วเขาอยากกล่อมให้พี่รองของเจ้ายอมขายสูตรอีกหลายๆสูตรอย่างไรเล่าดูเจ้าสิอายุแค่นี้ไม่ยอมตั้งใจเรียนในสมองเต็มไปด้วยสิ่งใดนัก หลินจือเหยียนลูบหน้าผากที่เริ่มแดงของตนแล้วบ่นว่าไอหยาเหมือนจะบวมด้วยพี่รองนี่จริงๆเลยไม่รู้หรือว่าตัวเองแรงเยอะกลัวข้านอนไม่หลับจึงอยากตีให้สลบใช่หรือไม่ ขณะเดินผ่านเขาไปเจียงโม่หานก็ทิ้งถ้อยคำแสนเย็นชาไว้สั้นๆตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปการศึกษาทุกอย่างเพิ่มเป็นเท่าตัว หลินจือเหยียนคร่ำครวญทันทีศิษย์พี่เจียงท่านไม่ได้บอกว่าเรียนและพักผ่อนอย่างเพียงพอจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีกว่าไม่ใช่หรือแล้วเหตุใดถึงเปลี่ยนใจเสียได้ เมื่อเข้าห้องพักแล้วเจียงโม่หานก็ปิดประตูทว่าคำพูดประโยคเดียวก็ทำให้หลินจือเหยียนหัวหมุนได้แล้วเรียนด้วยพักผ่อนด้วยก็เพราะเหลือเวลาให้เจ้าคิดทบทวนไม่ได้เอาไว้ให้สมองของเจ้าเต็มไปด้วยเรื่องไร้สาระ ข้าผิดอันใดเห็นอยู่ชัดว่าคุณชายหนิงคิดบางอย่างกับพี่รองนอกจากคนตาบอดเท่านั้นที่มองไม่ออกเหตุใดแต่ละคนต้องทำโทษข้าด้วยคนหนึ่งลงโทษด้วยกำลังคนหนึ่งลงโทษด้วยตำราร่วมมือกันได้ดีเสียจริงหลินจือเหยียนบ่นพึมพำด้วยความไม่พอใจ 3 เท่าเสียงของเจียงโม่หานดังทะลุประตูออกมาหลินจือเหยียนจึงรีบหุบปากทันทีแล้วรีบวิ่งเข้าห้องของตนหลังกระโดดขึ้นเตียงนิ่มก็นอนหลับภายในไม่กี่อึดใจเวลา2 วัน 1 คืนที่ผ่านมาทรมานเด็กน้อยคนหนึ่งมากเกินพอแล้ว หลินเว่ยเว่ยให้เงินค่าเหนื่อยแก่พนักงาน 10 E8 เพื่อให้เขาต้มน้ำแล้วยกไปไว้ที่ห้องอาบน้ำพนักงานบ่นในใจปีแห่งภัยแล้งเช่นนี้มีพื้นที่มากมายไม่มีแม้แต่น้ำดื่ม นางยังจะเรื่องมากอีกทว่าเพื่อเงิน 10 E8 เขาก็อดทนทำตามคำสั่ง น้ำร้อนที่พนักงานยกเข้ามาเพียงพอให้นางเช็ดตัวเท่านั้นหลินเว่ยเว่ยจึงจัดการตัวเองง่ายๆนางเข้าไปในมิติน้ำพุวิญญาณแล้วลงไปว่ายน้ำเล่นอย่างมีความสุขขณะเดียวกันก็ถือว่าได้สระผมไปด้วยโคลนบนตัวก็โดนล้างออกไม่น้อยให้ตายสินางไม่เคยสกปรกเช่นนี้มาก่อน